ที่มาทำเกษตรนี่ คือตอนสมัย ไอ้เยาวเป็นหนุ่มนะเป็นเด็กๆหน่อยแต่คือวัยรุ่นเลย เราอยากมี ดินของเราเมื่อก่อนเราไม่มีนะอยากมีดินอยากมีสวน ก็เลยคิดว่าต่อไปถ้าเรามี อะไรมีโอกาสเริ่มมีกำลังพอที่จะเราก็อยากได้พออยากได้เราก็ทำตามที่เราฝันไว้มีสระน้ำ มีกระท่อมนะ ปลูกอ้อยริมปลูกกล้วย ไว้ให้ลูกให้หลานเอาง่ายคิดที่แรกนะคิดอย่างนี้ครับก็เลยมาทำอย่างนี้แหละก่อนจะทำได้นี่ก็โอ้โหคิดอยู่หลายรอบเหมือนกันแม่บ้านก็ไม่ค่อยพร้อมแต่ว่าเจ้าของอยากได้ก็เลย โอเคเลยแต่ตอนนี้แม่บ้านพร้อมด้วยแล้ว อยากมีอ้อยเนี่ยโอ้โห สวยมากเลยนี่ดูเวลาดูอ้อยจะสดชื่นมากเลยครับ
ครับ
เวลาเราเหนื่อยๆมาเดินเข้ามาในนี่ มันคล้ายๆว่า มีกำลังใจอย่างหนึ่งนะ เราดูผลผลิต ที่เราลงแรงลงมือแล้วมันสวยมันงามผมเป็นคนที่ชอบว่าปลูก จะมันต้องงามต้องสวยด้วยทั้งบริเวณ ก็เลยทำตามที่ความคิดฝันไว้นะ
ครับ
อย่างสระนี้ก็ ตั้งใจจะเลี้ยงกุ้งแล้วก็มีเรือสักลำหนึ่งปลูกบัว ปลูกไม้น้ำตรงนั้นก็จะเป็นกระท่อม ตรงนี้จะเป็นไม้ผลเล็กๆน้อยๆเวลาลูกหลานมาก็ได้นั่งลมเย็นๆตอนเย็นหรือว่าเพื่อนลูกมาอย่างงี้ ก็มานั่งสังสรรค์กันได้ นี่แหละเป็นความของพ่อก็ทำไว้ให้เผื่อลูกหลาน
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นผลไม้คือว่าอยากมีนู่นมีนี่กินเราก็ทำไว้
นี่ครับ
ถ้าใครมีโอกาสนะทำเลยครับไม่ต้องรอครับเพราะว่าทำเร็วแล้วก็ได้ผลเร็ว
ครับ
พอเราได้ผลเร็ว เราจะไม่อยากไปไหนแล้วอยากอยู่แต่บ้านนี่ไปเอาหลานไปโรงพยาบาล3 วันนอนคิดถึงอ้อยเป็นยังไงเนาะกล้วยเป็นยังไงเนาะอยากมาดูแล้ว
ครับ อยากมาดูละ
สระเราทำใหม่ๆยังไม่ได้อันนี้น้ำก็เพิ่งไหลลงเนี่ยตอนไปนั่นปิดไว้มันเลยแห้งเลย
ครับ
ถ้าไม่ปิดไว้เนี่ยครึ่งสระแล้ว
ครับก็มีโซล่าเซลล์นะครับตรงนั้น
ใช่มีรถโซลาร์เซลล์ลง นี่กล้วยกำลังงอก อีกสัก6 เดือนคาดว่าคงจะสวยงามขึ้นกันนี่เยอะครับ
นี่นะครับเพื่อนๆความสุข
ความสุขทางใจใช่เรา
ก็อยู่ที่ สวนอยู่ที่เกษตรครับไม่ต้องไปคิดเรื่องเงิน
อย่าไปคิดเรื่องเงินครับก่อน คิดทางใจก่อน
เอาความสุขทางใจก่อนนะครับเดี๋ยว
ใช่
เงินก็จะตามมาอันดับแรกก็ความสุขในการทำเกษตรก็จะมีพวกพืชผล
สำหรับ
เอามากินเองนะครับในครัวเรือน
เราไม่ต้องหวังตังค์
ยังไม่ต้องหวังตังค์
ใช่ถ้ามาเดี๋ยวมาเอง
เดี๋ยวมาเองใช่ไหมครับ
ใช่ บางครั้งขายกล้วยเครือนึงนี่ ใน200เนี่ยผมยังเสียดายเลยนะ <laughs> อยากให้ลูกให้หลานได้กินนะ
ครับ เสียดายเพราะว่าอ๋อครับ
ใช่แต่มันเยอะเกินแล้วก็ต้องปล่อยออกมั่ง
มันเยอะก็กินไม่ทัน ครับ อันนี้กล้วยนี้ได้พันธุ์มาจากไหนครับ
พันในบ้านแหละเพราะว่าที่ในบ้านเนี่ยไอ้หลังบ้านเราจะเป็นสวนกล้วย
พันธุ์ในบ้าน
เขาก็ไม่ห่วงนะก็เลยเอามาปลูกไว้
ครับก็ขอเขามาปลูก
ขอเขา
เป็นกล้วย พื้นเมืองทั่วไปนะครับแต่ว่า
พื้นเมืองเนี่ยเป็นกล้วย
ปลูกแล้วมันงามนะครับ
น้ำว้าพื้นเมือง
นี่ครับ8หวีนะครับ8หวีถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆ8หวี น่าจะมากกว่า 14 ลูกนะครับ เท่าที่ดู สวยนะครับ เนียนมาก
ลูกใหญ่
ครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำเกษตรเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ